สวัสดีครับ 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 สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับอะก่อนอื่นเป็นธรรมเนียมฮะทักทายทุกคนเราแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมฟอร์ดฐิติพงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมพีวสุธรครับ
นี่ทักทายต้องหมายอะไร
เนาะ
ทักทายต้องหมายฟ้าอยู่แล้วครับ
นี่นะฮะเรียกได้ว่าปีนี้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่ได้มาร่วมงานนะครับกับงานที่เราจัดครั้งที่ 2 ด้วย
ใช่แล้ว ค่ะ
นะฮะเรียกได้ว่านะครับมาส่งต่อความสุขให้กับทุกคน แล้วก็คนอื่นเลยจริงๆแล้ว ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาบอกเลยนะว่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบงานเยอะมากๆจริงๆแล้วก็แฟนคลับนี่เรียกได้ว่าทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ถูกต้อง
เก่งมากจริงๆนะครับรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เอาจริงต้องบอกว่างานนี้ปีที่แล้ว เรามาเป็นงานแรกหลังซีรีส์ on
ครับ
ใช่ครับ
อืม ครับผม
มันทำให้เราเห็นว่าเรามีคนที่รักและ support เรามากแค่ไหน
ฮะ
ต้องขอบคุณ FEEDY มากครับ
ในประมาณ
อ่า มา คุณพีทบ้าง
ของผมก็ยังรู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นงานที่ใหญ่จริงแล้วก็ ผมมาถึงผมต้องคนมาถึงตรงนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าขาดพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
อื
อยากขอบคุณจริงๆครับ
ม อ่านะฮะเรียกได้ว่าสองคู่นี้ก็เป็นสองคู่ที่น่ารักสุดๆจริงๆว่าฮะ
ค่ะ น่ารักสุดๆ SMS จากทางบ้านมาไหม SMS จากทางบ้านมีไหมคะ
ส่งมา คุณส่งมานะฮะ หรือว่าไปรษณีย์ตู้ปนอมาก็ได้
อะไรนะ อ่า
อะไรนะ
SMS จากทางบ้านเป็นคำชื่นชม
ว่า
หล่อมาก
คุณพี่หล่อมากคุณพี่หล่อมากนะฮะ
ฟอร์ดลาฟอร์ด
อ่า
หล่อมาก
ใช้ได้ใช้ได้ครับทุกคน
ใช้ได้นะใช้ได้นะฮะ
เออ
นะฮะเรียกได้ว่านะครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปครับ ตลอดตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยกันในหลายครั้งก็คือแฟนคลับหนาแน่นมากจริงนะฮะแฟนคลับหนาแน่นมากจริงนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไป ครั้งนั้นเมื่อปีที่แล้วเนาะก็คือครั้งแรกจากซีรีส์
ค่ะ
on นะครับ แล้ววันนี้ครับข้างกันเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับเป็นคำถามหนักได้เลยเหมือนปีที่แล้วเลย รู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้นะครับได้มาเป็นอีกส่วนหนึ่งของงาน FEEDY Capital ฮะ
จริงๆ ชื่องานก็บอกเนาะ FEED Y ก็ซีรีส์วายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราเนาะก็อยากให้เราก็อยากเป็นหนึ่งคนที่ร่วมสนับสนุน
ฮะ
อยากให้มีใครอีกหลายๆคนช่วยสนับสนุน เราอยากเป็นคนคนนั้น แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นหนึ่งคนนั้นเอ้ยงงไว้พูดอะไร
ไม่งงไม่งงไม่งง
คือเราจะบอกว่า
มีการเสลดไม่งงยังไง
ซีรีส์วายเนี่ยมันคือซอฟต์พาวเวอร์
ฮะ
เออ
เราก็อยากจะร่วม support ซีรีส์วาย
ครับ
อ๋อ
เพราะเราภูมิใจมากเราเกิดจากซีรีส์วาย
อ๋อ
นี่ เออ
เออ เอา
พี่เข้าใจช่วงนี้งานเยอะจริงๆพี่เข้าใจนะ
งานเยอะงานเยอะนอนน้อยไปนิดหนึ่งเพราะคนไทยแปลว่าอิสระ
อ่าไม่เป็นไร
อิสระ
อันนี้
เราพูดอะไรก็ได้อะไรก็ได้
พูดไปเลย พูดอะไรกันนะ
พูดอะไรกัน
อ๋อ เออ
พี่นะพี่ครับ
ผมไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย รู้สึกไงรู้สึกไงที่วันนี้
ครับผมก็อันดับแรกอยากขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ชวนพวกเรามาในงานนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆ รู้สึกภูมิใจครับที่มาได้ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้เพราะว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆแล้วก็ผมสองคนนะถ้าเกิดมีโอกาสอยู่แบบนี้เนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เพื่อที่นำเสนอแบบความรักที่หลากหลายออกไปมากกว่าเดิมครับ
สุดยอดสุดยอดประมือ
ครับ
อ่ะปรบมือ
พูดดีมากนะ พูดดีนะพูดดีนะ
โหสุดยอดว่ะ
อ่า
ลดมาคุณใช้
เรา เราก็ชมกันเองซะแล้วเนี่ยฮะ
คุณใช้เวลา 30 วิได้ดีงามมากๆ
ครับ
และจังหวัดต่อไป
จังหวัดต่อไป
คนละประเทศคนคนละเวทีไปซะแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะแน่นอน
ฝากผลงานกันดีกว่าพี่เติร์ด
ฝากผลงานฝากผลงานนะฮะ
เพราะว่าหลายๆคนอยากจะทราบแล้วว่า เออ ผลิตภัณฑ์เขาซื้อได้ที่ไหน
เออผลิตภัณฑ์จะได้ไหนนะฮะแล้วน้ำหนึ่งก็มีโปรเจกต์อะไรนะฮะ
เออ เออ
ทางเมื่อสักครู่นะทางค่ายธุรกิจมาบอกว่าเอาที่บอกได้ก่อนเอาที่บอกได้ก่อนมีโปรเจกต์อะไรบ้างครับที่จะให้ทุกคนนะครับให้กับทุกคนได้ support กันนะครับแล้วก็ชื่นชมผลงานกันครับ
ค่ะ
อืม
อืม อืม
จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ตามเอ่อมีเมวายอยู่ครับก็จะเห็นว่าเพิ่งจะประกาศที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ออกมา2โปรเจกต์ครับ
ครับผม
ฮะ
ใช่ชื่อว่า Love Love อะไรอย่าง Love in the Air
เออ เออ ไป แล้ว
Love in the Air
จบไปแล้วจบไปแล้ว
เออ
จบไปแล้วแล้วไม่มีแล้ว
ใช่
เออ
ก็เพิ่งมี spoil ออกไปว่ามันคือเรื่องอะไรของโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะออกมา
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
นะครับ นะฮะ
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
Love
Love
in the Air ครับ
อ่าฝากติดตามด้วย
อ่า เออเราเองใหญ่แล้ว
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
เออ
นะครับ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวโดนเช็ดคอ
อย่าให้พูดเยอะ เดี๋ยวเชื่อพอนะครับนะฮะ
เออคุณพี spoil ไหม spoil นิดหนึ่ง
ครับผม
นิดหนึ่ง
spoil นิดเดียว
spoil นิดเดียวเหรอครับ
แบบแบบ
ฮะ
ชื่อเรื่อง Love
เออ
ตัว S อะมันถูกทางแล้ว
เออ
อะอยากบอกว่าที่พวกเราตั้งใจฟิตหุ่นกันก็เพื่องานนี้แหละครับ
อ่าติดตาม
หรือเปล่านะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ติดตาม
ไม่ธรรมดา
ติดตาม
ไม่ธรรม
คุณมองใครนะคุณมองใครครับอ๋อนะฮะ
ยังไงพี่เมย์เหรอ พี่เมย์ต้องตาแหละ
โอเค จ้องแล้วจ้องแล้วนะฮะ
นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะคุณเติ้ลฝากสักนิดนึงไหมเป็นภาษาจีนของเราอ๋อ
ฝาก ได้ ได้เลยนะฮะ所以呢，现在他们两个作品，大家应该知道了，就是如果大家关注呢，就是 B Y Y 这个品牌，现在他们两个是也是有新的项目，两个项目希望大家能够多多支持。
我听不懂นะ
听不懂了，听不懂เนี่ย
เออ我听不懂对对对
พูดอย่างเดียวตุ้ยตุ้ยตุ้ยสุดยอดฝากผลงานมีอะไรบ้างมีไหมฮะ
啊对ครับผม ก็ใกล้วันเกิดแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมีงานวันเกิดครับ ก็ฝากทุกคนด้วยจริงเป็นงานฟรีที่อยากให้ทุกคนได้มาหาผมในวันเกิดนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
啊，好，所以呢，接下来呢，就是我们的火呢，也是有今年的生日会啊，也是免费的，希望大家能够去相接。โอเคครับนะฮะขอเสียงปรบมือนะครับให้กับปาพี
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ คุณค่ะเออขอบพระคุณนะจ๊ะเธอ
ฮะ อะไรฮะ
เธอ
อะไรฮะ
เจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวแต่งงานกันแล้วคนจัดงานอยู่ไหนจ๊ะเออคนจัดงานเราต้องหาคนจัดงานก่อนเชิญ
ต้องหาเขาจัดงานก่อนนะฮะ
อ๋อ